กลืนลำบากสำลักบ่อยทานได้น้อยต้องมาฝึกขยับปากขยับลิ้นกันนะคะ ปัญหากลืนลำบากสามารถพบได้หลายสาเหตุ ทั้งโรคประจำตัว หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุ หรือในผู้สูงอายุที่เริ่มมีมวลกล้ามเนื้อที่เสื่อมถอยลง ก็เจอปัญหากลืนลำบากได้ค่ะ ถ้าคุณหรือมีญาติใกล้ชิดที่กำลังเจอปัญหากลืนลำบากอยู่ เรามาดูคลิปแล้วฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกลืนจะมีอยู่2ส่วนนะคะ มีบริหารริมฝีปากแล้วก็บริหารลิ้น เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันก่อน คือท่าบริหารริมฝีปาก ท่าที่1คือท่าฉีกยิ้ม จะเริ่มจากการฉีกยิ้ม ยกมุมปากสองข้างให้เท่ากัน ทำอย่างน้อย5ครั้งนะคะ ฉีกยิ้ม จากนั้นหุบปาก ฉีกยิ้ม หุบปาก ฉีกยิ้ม หุบปาก ต่อไปท่าที่2นะคะ ให้ทำปากจู ทำพร้อมกันนะคะ อย่างน้อย5ครั้งเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นหุบปาก ทำปากจู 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 หุบปาก ต่อไปท่าที่3นะคะ คือท่าเม้มปาก จากนั้นปล่อย เม้มปาก ปล่อย เม้มปาก ปล่อย เม้มปาก ปล่อย ทำทั้งหมด5ครั้งเหมือนกันค่ะ ต่อไปท่าบริหารลิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันเลย ท่าที่1เริ่มจากแลบลิ้นแตะมุมปากซ้ายขวา ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทำทั้งหมดอย่างน้อย5ครั้งนะคะ ต่อไปท่าที่2นะคะ ใช้ลิ้นดันกระพุ้งแก้มซ้ายขวา เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทำข้างละ5ครั้งค่ะ ต่อไปท่าที่3นะคะ แลบลิ้นแตะริมฝีปากบนและล่าง ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทำด้านละ5ครั้งค่ะ ท่าบริหารต่างๆเหล่านี้แนะนำให้ทำสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยวันละ3ครั้ง จำง่ายๆเลยคือก่อนมื้ออาหารเช้ากลางวันและเย็นค่ะ แต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องไอสำลักและกลืนลำบากอยู่ ทำท่าบริหารเหล่านี้แล้วยังไม่ได้ผลหรือยังไม่ดีขึ้น ให้รีบมาปรึกษาแพทย์ดีกว่าค่ะ พิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้นะคะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อลงทะเบียนรับส่วนลดสำหรับผู้ที่เข้ารับบริการครั้งแรกที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาล Nakornthon เท่านั้นค่ะ ครั้งหน้าเราจะมี Tips and Trick ดีๆอะไร รอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย